รถ รางก็มาถึงอนุสาวรีย์เจ้าแม่จามเทวีแล้วเนาะ ไป เข้าไปด้านในกันเลย ตอนนี้ก็บ่ายโมงเกือบบ่ายสองก็จะร้อนๆหน่อยนะครับ เราจะมากราบสักการะองค์เจ้าแม่จามเทวีกันเนาะอืม นี่คำกราบไหว้บูชานะครับ ไหว้พ่อขอพรแล้วเราก็มาที่ ตำหนักเจ้าแม่นะครับ ไปเดี๋ยวเราจะไปที่อื่นกันต่อนะครับ